ดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ครับผมภูเสือ
มันได้วะมันไม่ลึกนะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยวันนี้
มันไม่ลึกนะ
อย่าตกใจอย่าตกใจทำรายการอยู่นะวันนี้เรามาหาที่ตกปลาครับกับเพื่อนๆนะไม่ได้มานานแล้วนี่ฮะคณะเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆนะ นะครับผม คนขับครับคนขับ
รบกวนหัวใจ
เอาไอ้เหี้ยอ่านอยู่เหรอ
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราหาที่ตกก่อน สถานที่ที่ น่าจะตกปลาแล้ว
มาดูมันต่อดิบางตักใส่กระสอบเดี๋ยวแบกไปด้วยเลยนี่ไปด้วยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
ฮะ น้ำขึ้นช่วงนี้น้ำขึ้นไม่ลงนะน้ำมาช่วงนี้น้ำท่วมนะ
ไม่เดี๋ยวใส่รถไป
ท่วม มันเห็นกูไหมเนี่ย
ถอยหลังเข้าดีกว่าไหมบาง
ไปดูทำเลก่อน ปลาที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ นะฮะกำลังช้อนปลาอยู่ วิธีการที่แยบยนแนบยนเธอนั่นแหละ ได้แล้วได้ ยอด ปลานิลถ้าปลานิลถ้าปลานิล3ตัว บวกกันในกระสอบที่2เป็น3แล้ว แหมสุดยอดก่อนนะครับว่าเราได้ปลาไปหลายตัวมาก
ปลาเบ็ดมันไม่อยู่เฉย
ใช่ไหมครับเมื่อกี้เราได้ไป
ปลาเบ็ดมันเล็กเฉย
<laughs> พี่เขียวครับพี่เขียว ใช่ครับวันนี้เราได้ปลาไปกี่ตัวครับ เราได้ปลากัน แต่ผมว่าเต็มกระสอบครับก็หลักฐานก็เพิ่งล้างไปนะฮะ ไม่ได้นะครับเพราะว่า เราถ่าย ไม่ได้เยอะนะครับ นะฮะ นี่ฮะ ในกระสอบ นะฮะ ดูนะฮะเดี๋ยวจะไปหาที่อื่นต่อ นะอันนี้คือพวกไปเป็นบ่อปลานิลนะเรามา เอ๊ะเดี๋ยวอะไรนะ
เอาง่ายว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่
เนี่ย <laughs> ที่เห็นลอยๆนี่คือวัวตายนะฮะขึ้นอืดได้ 2-3 วันละ3 คนนะตกปลาส่วนผมก็มือจับ <laughs> นะ ใช่ ครั้งนี้รู้สึกไงฮะ
นะเต็มกระสอบเลยฮะ
เต็มกระสอบนะฮะผม
เปิดกระสอบดูเปิดกระสอบ
เต็มกระสอบ โอเคฮะนี่ไม่ค่อยเริ่มเต็มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะเราต้องรีบไปก่อนฮะเพราะ
บางไม่ปิดประตูนะ
ไม่ปิดประตูอ่ะเอาดูนั่งหลังด้วย
มันไม่ใช่บ่อเรานะฮะแอบตก ความชั่วของคน <laughs> ก็ดูเอา
ส่งขึ้นไปส่งขึ้นไป
ไป กูไม่อยู่แล้ว <laughs> ฮะไม่ได้ครับเราต้อง ตอนนี้เราก็ออกจากบ่อมาแล้วฮะเราต้องออกจากแนบเนียนแล้วก็แนบยนต์นะฮะ อันนี้ทีมงานของพวกเรานะตอนนี้ กำลัง
ทีมงาน
ลักลอบ
ลักปลา
อย่าไปเรียกว่าตกลักลอบดีกว่านะฮะลักลอบปลานะฮะเพื่อปากท้อง แต่ละครอบครัวของเพื่อนๆนะฮะ แม่งพูดแล้วมันแบบน้ำตาไหลอะจริงๆหมายถึงเจ้าของบ่อนะน้ำตาไหล
วันหนึ่ง
มันเป็นยังไงฮะ
ฮะมันเล่น มันน่าจะประมาณ2 โลกว่าครับตัวนั้นนะครับ แม่งเล่นสหายเลยครับตะเบ็ด สองคันด้วยไหมเอาตะเบ็ดผมไปด้วย แค้นใจมากเลยหลุดก็ยังหลุดไปเอาตะเบ็ดไปด้วยยิ่งเอาตะเบ็ดมาน้อยๆอยู่ประเด็น
แค้นใจ โอ้โห นี่ฮะตะเบ็ด ตะขอฮะนี่
เอาปลาไปเก็บบ้านก่อนไหม เอาปลาไปเก็บบ้านก่อน
ตกจริงๆฮะตกปลา เรามาไกลพอสมควร
ดูบรรยากาศด้วยดูบรรยากาศรอบๆด้วย
บรรยากาศรอบๆนะฮะตอนนี้ทุ่งนา อาจจะ
ปลามันเยอะครับปลามันเยอะปลามันล้นบ่อมา
นะฮะเราก็ต้อง
ก็ต้องเอาออกซะหน่อย
ก็เอาส่วนเกินออกนะฮะ
แค่10 กว่าตัวกูไม่เสียหาย
สุดยอดแล้วฮะ
เนี่ยดูดิ
ที่ว่าเราไป
ออกหน้านี่เลยออกนี่เลย
เราก็ไปขับดีสูบบุหรี่
ตกปลานะ ฮะอันนี้คือกระสอบที่เราแอบจับ
ทำเบ็ดให้ดีเดี๋ยวหัก ไปขับไป
เรา ลักลอบกันมานะฮะไม่ได้ไปขโมยนะฮะเขาเรียกว่าลักลอบนะฮะลักลอบเอาปลาขนปลาครับหนักกว่าถูกมันก็ยังดีกว่าไปลักลอบขนยานะฮะ
ข้ามคันเบ็ดดิ
ขอบคุณครับ
อยู่เพิ่ง
นะฮะพี่เคียวรู้สึกยังไงครับพี่เคียว
แล้วก็
เฉยๆฮะยังเฉยๆเพราะว่ายังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับเพราะทำบ่อยนะฮะเรื่องการลักลอบนะฮะ
เยี่ย
เหมือนกูยัดเยียดให้เพื่อนกูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้
ไอ้นาไม่ให้ไอ้นาไปนั่งหน้าอ่ะ เอออีนี่
สภาพครับ
ครับจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะวันนี้
เดี๋ยวเราไป
แล้วเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปต่อไปว่าวันนี้
ไอ้เหี้ยเสียดายไอ้เอ็นนี่มันไม่เหนียวถ้าเป็นไอ้นี่นะ
กูสัตว์ เป็น BN อ่ะโอ้โหยูแต่
อยู่ปุ๊บ
มันไอ้เหี้ย แม่งเล่นขาดทั้งตักขาดทั้งเบ็ดทั้งเอ็นเลยทั้งเชือกเลยเชือกดำมึงอ่ะ
ไอ้เชือกนี่มันไม่ค่อยเหนียว
จะบอกเขาบอกอะไรนะเขาบอกว่าเชือกนี้ไม่อยู่เชือกเขาบอกว่าเชือกเกี่ยวโอ้โหเชือกที่บุกเวทที่30 โล40 โลสบายสบายนะครับ
ไอ้สัตว์กัดไม่อยากจะขาด
กัดยังไม่อยากขาดเลยนะ ชะโดไอช่อนยังเอาไม่ขาดเลยนะไอ BN นี่มันสำหรับตกปลาทะเลปลาฟันคมโดยเฉพาะเลยนะ PE โอ้ยเต็มกระสอบเลย
โคตรแรงเลยเนี่ยล้มมากอะ
ดู ผมแป้อะไรเงี้ยเฮ้ยนี่ก็เรียบเหมือนกันดีกว่า เรียบติดหนังกระบาลเลย
ผมยังไม่ยาวคันหัวเลย
เฮ้ยเดอะวิกหลุดเดอะวิกหลุด โอ้ยิ้มทีเหงือกแห้งเลย อ้าว ระหว่างทางไปตกปลาที่อื่น เราก็แวะหาซื้อของกินก่อน
อย่าขาดทุเรศเต็มปากเลย
มันตกปลาจะหิวอ่ะ โอ้ยโหพริกโคตรเผ็ดเลย
เดี๋ยวอะไรกูก็หิวคนก็หิว แล้วไม่ได้แดกข้าวมาด้วยเลย
เมื่อเช้าแห้งไงเมื่อเช้าบัว <laughs> เดี๋ยวข้าวหายเลย มาดูบรรยากาศอัพ9 โมงกว่าแล้วนี่หว่า ก็
มันนะเว้ยตกปลาจริง
แล้วมันได้ที่บ้านป้าอัวมัน
ตอนนี้อยู่แถวคลอง15นะฮะ
ของใครบอกคลอง15 นี่มึง
คลอง 10
บอกว่า17
นี่มึงทะลุมาคลอง 10คลอง19 อันนี้ของไหนนี่มันตลาดคลอง17
เอ้ยของ 14 เออ
คลอง17ก็คลอง17ฮะเพิ่มมา2 เบอร์ฮะผม นะ ฟ้าอาจจะมัวหมองหน่อยเพราะว่าช่วงนี้พายุเข้า
โอ้
ดังป๊อกอะไรวะ
อะไรวะ
มันเกิดอะไรขึ้นดังป๊อก ฮะ ยังวะเนี่ย
ขอลุงอร่อยว่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
กูถึงได้วิ่งกลับไปซื้ออย่างเงี้ย
หิวหิว ของหวานอ๋อเพื่อนกินก่อน
เฮ้ยไม่มีความเผ็ดเลยเนี่ย เดี๋ยว
ไม่เผ็ดกินได้ เยี่ยม
หวานซ่า
กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม งามล้ำเกินคน กินอะไรหน้ามนถึงได้งาม
หวานซ่า โอ้ยโอเค โอ้ย เราก็
หลุดไปแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ไปที่อื่นดีกว่า เรายังไม่รู้จุดหมายปลายทางที่แน่นอน อ้าวไอ้ที่ยังไม่ตัดกล้องวะ เจอทำเลที่เหมาะกับการตกปลา
อ้าวไอ้เหี้ย
ที่หนึ่งนะฮะ
ตรงนี้เราคีบออกกันแล้วเหรอ
ก็จะเป็นคันนา นะฮะอะไรติดคิ้ววะเนี่ย
เจอแก่นี้ออกก่อนนะ
มองตามไม่กระพริบเลยนะขับรถผ่านมาแล้วยังจะมองตามอีก
ใคร
นะ
ใคร
ลุงคนนั้น
ไอ้แล้วไอ้คลิปที่เหลือ
กิฟ
ที่เห็นคนเสื้อสีฟ้าขาวๆไหม
เอามาป่ะน่ะ คลิปหายน่ะ
อันนี้ นะฮะก็มีนากว้างไกล
เขาไถแบบน่าสนุกมากเลย
จริงมั้ยเนี่ย
เหมาะสำหรับการตกปลาอย่างมาก
เอาได้ไหมดิ
โอ้ยโอ้ย
เดียวขอโทษทีเมื่อกี้
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวฮะ
หลังปลากิน
การแสดงแสนยานุภาพนะฮะ
ถ่ายคลิปไว้
นี่คือชุดเป็ดน้อยของเรานะฮะ ฐานใหม่ทุกคนเราต้องฝึกแบบนี้
ฐานใหม่เปลี่ยนชุดเป็นน้อย
ในแถวการฝึกเราก็จะมีการวิ่งตั้งแต่ต้นทางถึงตรงปากน้ำนะฮะก็จะลงน้ำว่ายไปฝั่งหนึ่งของ
กูยังเข้าใจถึงเรียกว่าชุดเป็ดน้อย
มหาสมุทร มันเป็นอย่างนี้แหละฮะ นี่ครับนี่คือ ผู้ฝึก
อ๋อ
ชุดฝึกนะฮะชุดฝึกของพวกเรานะฮะ ชุดฝึกจะเล่นเป็ดแล้ว ครับหนึ่งตัวตอนนี้ นะฮะ เป็นหมอว่าไงหมอ หมอ
เอาเบ็ดมานี่เขาลองตก
เอ้ย ไม่พูดไม่จาเลยปาด เฮ้ย มาแล้ว เงียบกริบเลย นะ การตกปลาแบบวิถีใหม่ของ คุณลุกนะฮะ ลอยแพตกปลาสุดยอดนะฮะน้ำลึกประมาณเมตรกว่าๆเห็นจะได้ นะฮะ เดี๋ยวส่งตัวแทนไปสองคนนะคนหนึ่งอยู่ริมตลิ่งคนหนึ่งนี่ขึ้นลงกลางบ่อไปเลย โดยมีบังลิบเป็นผู้สังเกตการณ์ <laughs> ฮะ ปะนา
ฝั่งนู้นปะ
ตรงไหนตรงไหนวะ
เก็บอะไรอ่ะ
ไปไหนกันเนี่ย ขณะนี้ก็มีฝนโปรยๆปรอยๆมาผมนึกว่า
ล่องน้ำ
จริงป๊อกกี้ ฮะ
ล่องน้ำไปเลย
ล่องน้ำ
ลึกขนาดไหนวะ ลงมาเหอะไม่ลึกมากหรอก